สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโกกินะคะก็จะพาทุกคนมาทำสูตรลับจากสวนดังเลยนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันเลยค่ะ วันนี้นะคะโกกินะคะก็จะพาทุกคนมาทำน้ำขี้เถ้าถ่านค่ะ น้ำขี้เถ้าถ่านนะคะกำจัดเพลี้ยไล่หนอนไล่แมลงในสวนของเรานั่นเองค่ะ ในน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะมีสารซิลิก้านะคะทุกคนที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยแข็งแรงค่ะแล้วก็ช่วยป้องกันเพลี้ยและแมลงไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์อย่างแรกนะคะก็จะเป็นน้ำสะอาดค่ะน้ำสะอาด3ลิตรนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่เลยค่ะขี้เถ้าถ่านนะคะ เป็นขี้เถ้าที่เราได้จากการ เผาถ่านนะคะทุกคน แล้วเขาก็จะมีขี้เถ้าอยู่ข้างล่างนะคะ และเราก็สามารถเอามาทำปุ๋ยสูตรนี้ของเราได้เลยค่ะ ที่ทำขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเราก็จะใส่ ขี้เถ้าถ่านของเราเนี่ยลงไป1ถ้วยก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะเทน้ำสะอาด3ลิตรลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะหาไม้นะคะมาคนให้ขี้เถ้าถ่านที่เราเทลงไปแล้วก็น้ำสะอาดที่เราเทลงไปเนี่ย ละลายรวมกันนะคะ คนให้น้ำกับขี้เถ้าถ่านเนี่ยเขาเข้ากันเลยนะคะทุกคน เราจะหมัก ขี้เถ้าถ่านไว้1คืนนะคะ แล้วพอเราตื่นขึ้นมานี่น้ำเขาก็จะเป็นสีใสๆค่ะ แล้วก็สามารถนำมา ใส่สปอกกี้ที่ฉีดพ่นแล้วก็ฉีดพ่นทางใบหรือลดลาดทางดินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเศษถ่านนะคะ แล้วก็เอาเศษถ่านเนี่ยออกมาไว้ข้างนอกเลยนะคะ ให้เขาเหลือแต่ตรงที่เป็นน้ำนะคะ ใช้ที่กรองนะคะ เอาเศษถ่านออกเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ทิ้งน้ำขี้เถ้าถ่านของเรานะคะ ไว้แบบนี้เลยนะคะ 1คืนค่ะทุกคน แล้วตื่นมานะคะ เราก็จะมาดูกันเลยค่ะ ว่าเขาจะใสจริงหรือเปล่าค่ะ พอผ่านไปไม่กี่นาทีเองนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำขี้เถ้าถ่านของเรานะคะ ก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ว่าโกกินะคะ ก็จะทิ้งไว้1คืนค่ะ และนี่นะคะก็คือโกกิได้ทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ เขาก็จะใสแบบนี้เลยค่ะทุกคน และขี้เถ้านะคะ เขาก็จะอยู่ก้นขวดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถเอาใส่สปอกกี้หรือสเปรย์ที่ฉีดพ่นนะคะนำไปฉีดทางใบหรือลดรากทางดินได้เลยค่ะ อัตราการใช้นะคะทุกคนเราก็จะนำน้ำขี้เถ้าถ่านของเรานะคะ ผสมกับน้ำเปล่า 250 ซีซี ต่อน้ำ 10 ลิตรค่ะ หรือ 5 ลิตรต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ แต่โกกินะคะจะผสม 2 ฝาต่อ 1 สเปรย์ที่ฉีดพ่นค่ะ นี่ค่ะ สเปรย์ที่ฉีดพ่นของเรานะคะ ใส่น้ำขี้เถ้าถ่านของเรานะคะ ลงไป2ฝาค่ะ ต่อ1สเปรย์ที่ฉีดพ่นเลยนะคะ น้ำขี้เถ้าถ่านนี้เขาก็จะมีความลื่นๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็ปิด หัวฉีดสเปรย์ ที่ฉีดพ่นเลยนะคะ แล้วก็ เขย่าให้เขารวมกันนะคะ ให้น้ำเปล่ากับน้ำขี้เถ้าถ่านของเรานี่รวมกันค่ะ นำไปฉีดทางใบกันเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ สีชมพูสวยมากเลยค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดอกมิกกี้เมาส์ค่ะ ถ้านานๆไปนะคะ เขาก็จะเป็นสีแดงค่ะทุกคน ฉีดพ่นสูตรนี้ของเราลงไปได้เลยนะคะ ค่ะทุกคนมะเขือเปราะเจ้าพระยาของเราค่ะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ได้ตื่นสายบานแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องโกกิลูกแม่ก้อยกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ